สิ่งหนึ่งที่ปิ๋วอยากจะ แบ่งปันค่ะก็คือว่าวันนี้ ปิ๋วก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันแต่วันนี้สิ่งที่ปิ๋วตื่นและปิ๋วเข้าใจอย่างชัดเจนเลยค่ะ หากคุณมองย้อนลงไปในความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีก่อนที่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคู่รัก ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนรักที่สนิทสนม ความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นของคุณค่ะ ที่คุณดึงดูดกลุ่มบุคคลเหล่านั้นเข้าสู่ชีวิตของคุณ นั่นคือพลังงานของคุณสอดคล้องกันกับพลังงานของเขา และความสัมพันธ์ช่วงแรกค่ะ จิตของคุณไปจับอยู่ความรู้สึกดี ไปจับอยู่กับนิสัยที่ดีๆที่เขาทำให้คุณ จิตของคุณไปจับอยู่ที่ความรัก ความรักมันยิ่งใหญ่มาก จึงทำให้คุณสามารถมองข้ามสิ่งต่างๆหรือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้ เพราะจิตของคุณไปจับอยู่ที่ความรัก แต่พอระยะเวลาเนิ่นนานมาค่ะ เราเริ่มไม่ใช้ความรู้สึก แต่เราใช้ความคิดในการดำเนินชีวิตเรื่องของคู่รักความสัมพันธ์ต่างๆยิ่งอยู่ด้วยกันนานๆนะคะเราจะยิ่งใช้ความคิดไม่ได้ใช้ความรู้สึก จิตของเราอะค่ะจะไปจับอยู่ที่ความคิด ไปจับอยู่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อเท็จจริงของนิสัยเขา เป็นข้อเท็จจริงที่ตาเรามองเห็นว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบไหน แล้วมันเป็นพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่ารัก เป็นพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่ากำลังทำร้ายเรา เป็นพฤติกรรมที่เรารู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเรา พอจิตเราไปจับตรงนั้นนะคะ สิ่งนั้นก็ขยาย พอระยะเวลาเริ่มเนิ่นนานขึ้น คุณใส่พลังงานอะไรล่ะลงไป คุณใส่พลังงานต่างๆลงไปเป็นทัศนคติที่ลบที่คุณมีต่อคนตรงหน้าของคุณ จึงทำให้สิ่งนั้นมันขยาย อย่าลืมนะคะ จิตตั้งต้นที่คุณส่งออกไปจิตตั้งต้นแรกที่คุณส่งออกไปคือรัก คุณจึงได้ความรัก ระยะเวลานานๆเข้าจิตตั้งต้นของคุณค่ะ เป็นจิตตั้งต้นที่คุณไปจับกับพฤติกรรมแย่ๆของเขา ปลายทางของคุณค่ะ คุณจึงได้ผลลัพธ์แบบนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องวางจิตใหม่ วางจิตเหมือนเดิมที่คุณเคยรู้สึกกับเขาในความสัมพันธ์ครั้งแรก ด้วยการหาข้อดี หาสิ่งดีๆที่คุณเคยรู้สึกกับเขาสิ่งดีๆที่เขาทำให้คุณ แล้วจงขอบคุณเขา แล้วจินตนาการภาพ ในสิ่งที่คุณต้องการจะให้มันเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ของคุณ แล้วนำจิตของคุณไปจับอยู่ที่ตรงนั้นค่ะ ช่วงแรกๆคุณอาจจะฝืนค่ะ แต่วันนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับ ก็เกิดจากจิตตั้งต้นของคุณ เกิดจากพลังงานที่คุณสั่นสะเทือนออกไป การเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต การเยียวยาที่ดีที่สุดคือการสำนึกรู้คุณต่อสิ่งนั้น ก็คือการขอบคุณ